ขวัญใจมหาชนครับ ผมเชื่อว่า Isuzu D-Max เป็นรถกระบะที่หลายคนเฝ้ารอคอยครับ รถคันนี้ขายมานานแล้วครับ และตอนนี้ก็ปรับปรุงโฉมให้น่าใช้มากขึ้นครับ กับ New Isuzu D-Max ที่เราจะพาไปชมทุกรุ่นในวันนี้ครับ
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and
เอาละครับคันแรกนะครับเราจะมาดูคันนี้เลยนะครับ New Isuzu D-Max V-Cross นั่นเองนะครับ ตัวไฮไลท์เด็ดของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ คุณเห็นแล้วคุณชอบกันไหมครับ นี่คือหน้าใหม่ของ Isuzu D-Max รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับทำเป็นในส่วนของ Air Curtain นะครับ ตรงตามหลักการอากาศพลศาสตร์นั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้รถมีความลู่ลมมากขึ้นเวลาคุณขับไปเร็วๆนะครับอ่านอกจากนี้นะคุณจะสังเกตได้ว่ากันชนหน้านะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งในส่วนของไฟหน้านะครับก็มีการเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น Isuzu Vision by แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบใหม่นะครับซึ่งเป็นแบบ Multi Function ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่านี่คือหน้าตาของ Isuzu D-Max ที่ค่อนข้างดูบึกถึกทึนและดูสปอร์ตปราดเปรียวไปด้วยในคันเดียวนะครับก็จริงๆชอบกันไหมลองคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมโอเคนะ นอกจากนี้นะครับถ้าคุณดูดีๆเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่กระจังหน้านะข้างบนนะครับฝากระโปรงเนี่ยก็มีการเล่นรายละเอียดในเรื่องของ aerodynamic เพิ่มขึ้นนะครับคุณจะสังเกตว่าสันของฝากระโปรงเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีการทำเป็นขอบนะครับเดิมทีมันจะกลมๆหน่อยตอนนี้มันจะเริ่มมีความเหลี่ยมเข้ามาผสมแล้วนะครับอันนี้ผมว่าน่าสนใจทีเดียวครับสำหรับงานออกแบบด้านหน้าของ Isuzu D-Max V-Cross คันนี้ครับจากด้านหน้าที่ดูหล่อเหลานะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านข้างก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกนิดหน่อยนะครับอย่างแรกที่คุณเห็นนะครับก็คือในส่วนของ over fender นะครับหรือคิ้วขอบล้อที่รู้สึกว่ามันมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับล้ออัลลอยเป็นลายใหม่นะครับเขาเรียกว่าลาย Luck and Wild นะครับเป็นสี Matte Black นะก็เป็นขอบ สิบแปด เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังเป็นยาง Dueler เอช ที เหมือนเดิมแต่แม็กเนี่ยผมว่าสวยอันเนี้ยแอบพูดเลยนะทำไมมันดูคล้ายๆ ที อี สามสิบเจ็ด แต่ว่ามันเป็น ที อี สามสิบเจ็ด ที่ดูแกร่งๆหน่อยนะอันนี้ผมว่าเจ๋งดีนะครับเอาละจากตรงนี้นะครับในส่วนของรุ่น V-Cross ก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของสติ๊กเกอร์ โฟร์ บาย โฟร์ นะครับซึ่งก็จะเป็นลายเหมือน National Geographic ใส่ๆมานะครับบวกกับลายคาร์บอนเคปลาก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันต้องทำอย่างนี้จริงๆผมว่ามันเป็นการให้ detail ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็แน่นอนในส่วนที่เปลี่ยนไปนะครับของ V-Cross และ Isuzu D-Max ทุกรุ่นนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะจากเดิมที่เป็นไฟสองดวงตอนนี้เป็น Triple Armor แอล อี ดี นะครับซึ่งก็ดูแล้วแบบ ดูสวยดีนะ เหมือนเกล็ดงูเลย ถูกใจไหมครับ เม้นต์กันไว้หน่อยว่าคุณชอบไฟท้าย Isuzu D-Max หรือเปล่า ฝาท้ายใหม่นะ ฝาท้ายใหม่อันนี้กล้าพูดเลย เพราะอันนี้รู้สึกว่าเดิมทีมันจะดูเรียบกว่านี้ อันนี้มันดูแบบมีลูกเล่นอะดูมีลูกเล่นดูแบบมีสไตล์นิดนึงนะครับกันชนท้ายไม่ได้ต่างจากเดิมแน่นอนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราบอกได้สำหรับภายนอกของ New Isuzu D-Max V-Cross คันนี้ครับ เอาละครับและนี่ก็คือภายในของ Isuzu D-Max ในรุ่น V-Cross นะครับ ซึ่ง V-Cross งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าตกแต่งได้โดนใจผมมากครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นภายใน two-tone นะ ภายใน two-tone อันนี้จะเป็นภายใน two-tone สีน้ำตาลดำนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอพูดถึงตรงนี้ก่อนนะครับ งานออกแบบของ Isuzu D-Max นะครับ เขาจะเรียกว่า Miura Design นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือการอัปเกรดในส่วนของสิ่งเดิมๆที่เราเห็นให้มันดูน่าใช้ขึ้นนะ อ่ะ ขอขึ้นมาในรถก่อน เอาละครับ เมื่อขึ้นมาในรถนะ เทียบกับรุ่นเดิม ผมว่ารุ่นนี้ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจอตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยนะครับ ตรงหน้าคนขับเราเนี่ยเป็นจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ตัว ที เอฟ ที เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะบอกในส่วนของเอ่อเรื่องของความเร็ว พวงมาลัยเหมือนเดิม หุ้มหนังใหม่นะครับ ซึ่งเอาจริงๆ ส่วนตัวนะ หนังเนี่ยดูแอบลื่น นี่พูดตรงๆเลยว่าหนังเนี่ยดูแอบลื่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะทาน้ำยาอะไรไว้ เพราะว่าอันนี้เป็นรถโชว์ไง แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าลื่นมือไปนิดนะครับสำหรับสายซิ่งตอนนี้ Isuzu D-Max V-Cross มี Paddle Shift มาแล้วนะครับ รวมถึง Highlander ด้วยนะ แต่เป็นบางตัวไปเปิดสเปคดูเอาเองละกันนะครับ ในส่วนของตรงกลางนะครับ เป็นจอเครื่องเสียงขนาด เก้า นิ้วนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าเครื่องเสียงขนาด เก้า นิ้ว ตรงนี้ค่อนข้างน่าใช้งานมากนะครับเอ่อจริงๆผมว่า interface มันอะค่อนข้างใช้งานง่ายนะ แต่ว่าพูดตรงๆนะ มันก็ยังมีความเป็น practical บางอย่างนะครับอ่าเราให้ดูเนาะด้านเนี้ยมันก็จะเป็นพวกนาฬิกาปฏิทิน อืมก็ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน ตรงนี้เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ อันนี้คือเรียกว่า off road monitor แล้วกัน ก็คือคุณจะดูในส่วนของการเอนตัวการขึ้นเนินชันการลงนะครับ แต่เขาใช้คำว่าองศาก็โอเคแหละก็ก็ก็ได้อยู่ นะ เอ่อโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตอนนี้เขาเข้า four low ไว้หรอ เออ ก็ตามนั้นครับ ไม่เป็นไรนะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของระบบ เอ ดี เอ เอส นะ ซึ่งข่าวดีสำหรับใครที่เคยมีปัญหาในการตั้งค่า เอ ดี เอ เอส ในรุ่นเดิมนะครับ รุ่นนี้ ง่ายยิ่งขึ้น สมมติคุณขับขับปุ๊บเฮ้ยอยากซิ่งไว้กดปุ๊บเลย เอ ดี เอ เอส Mode นะครับ แล้วคุณก็มาตั้งค่าได้ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จะเปิดจะปิด จะอะไรก็ตามนะ ก็ ทำได้จากในนี้หมดเลยนะครับ คือง่ายแล้วแบบเป็น quick menu อะนะ ก็ โอเคแหละ มันอาจจะแบบไม่ทันใจบ้างถ้าคุณกดย้ำๆแบบที่ผมทำแต่ว่าผมว่า access ง่ายกว่าการเข้าไปในเมนู เออ จะปิด เอ ดี เอส ทำยังไงจะเสียเวลาอย่างเงี้ยง่ายดี นอกจากนี้นะครับในส่วนของเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ ก็ยังเชื่อมต่อกับลำโพง แปด จุดนะครับ ซึ่งให้เสียงแบบ Dynamic Surround Sound เสียงคุณภาพเป็นยังไงกระหึ่มไหม เอาไว้รอตอนเราขับแล้วกัน ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ขับหรือเปล่านะนะครับ นอกจากนี้นะครับแสดงความยินดีนะครับว่าทุกท่านที่ใช้ระบบเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto นั้น ก็จะเป็นระบบไร้สายทั้งหมดแล้ว แต่ถ้าคุณอยากเชื่อมสายก็ได้นะ เพราะว่ายังมีช่อง ยู เอส บี-C ให้คุณเชื่อมสายนะครับ ซึ่งเหมาะมากสำหรับ iPhone สิบห้า และ iPhone ทุกรุ่นนะครับที่เป็นสาย Type C ส่วนเอ่อ Android ก็อาจจะต้องหาสาย Type C ละกันนะครับ ถัดจากเครื่องเสียงตรงนี้เป็นเรื่องของชุดแอร์นะครับ เรา แอร์ของ V-Cross ก็จะเป็นแอร์แบบแยกอิสระซ้ายขวานะครับ ตรงกลางตรงนี้ถ้าคุณดูเนี่ยกรอบเกียร์เนี่ยมีการปรับใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่พูดตรงๆเลย เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเพราะผมเกลียดมากกับการตกแต่ง piano black คือ ดูแลโคตรยาก บอกเลยดูแลโคตรยาก เนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถคันนี้ผ่านการ ลุมสกรรมมาเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยนิ้วมือเพียบเลยเนี่ยแค่ผมแตะไปก็เป็นรอยนิ้วมือแล้วอะแล้วแบบ นี่มันรถ ต้องใช้งานรถลุย คือถามว่าโอเคมันดูสวยดีแหละแต่แบบ เป็นรอยนิ้วมือนะครับ แล้วถ้าคุณใช้แบบบางทีคุณรักษาไม่เป็นแบบเอาผ้าแบบที่มีฝุ่นอะไรเงี้ยมาเช็ดๆนะเป็นรอย อันนี้ผมบอกเลย สวยแต่ดูแลยากนี่พูดตรงๆเลยนะครับ เอาละในส่วนของเบาะนั่งเป็นยังไงนะครับ อย่างที่เราบอกไปนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ ด้านนี้ ปรับไฟฟ้าไหม ทิศปรับไฟฟ้าป่ะ ไม่ได้ปรับไฟฟ้า โอ้ ก็ผบทบอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะ แต่ว่าข่าวดีครับ เบาะนั่งของ Isuzu D-Max V-Cross นะ เป็นหนัง Coolmax นะครับ ซึ่งก็ เป็นหนังที่ลดความร้อนเวลาคุณจอดตากแดด อันนี้ดีมากๆ แล้วก็เป็นเห็นไหมเป็นหนังเจาะรูนะครับ ซึ่งทำให้เวลาคุณเดินสารทางไกลเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นหนังเนี่ยบางทีโดยสารทางไกลขับนานๆเนี่ยหลังเปียกนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะดีขึ้นนะ แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ ในตัวรถนั้น ก็เรียกว่าเป็นการปรับปรุงในส่วนของการตกแต่งซะมากกว่านั่นเองครับ เอาละครับมาถึงรุ่นยอดนิยมนะครับ นั่นก็คือ Isuzu D-Max Hi-Lander นั่นเองนะ รุ่นขับ สอง ยกสูงที่เป็นขวัญใจของหลายคนแน่นอนครับ มันต่างจาก V-Cross ยังไงเหรอ อ่าผมพาชมนะครับ อย่างแรกนะ คุณจะเห็นได้ว่ากระจังหน้านะครับ ก็จะไม่ได้เป็น Black Chrome แล้วนะ ก็จะเป็นสีเทาๆ เงินๆหน่อย มีความติดหรูนิดนึง แต่ก็มีความติดสปอร์ตนะครับ ผมบอกเลยว่าชุดกระจังหน้าช่วงช่วงเนี้ย เหมือนกันเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่ามันคนละสีอันนี้เป็นข้อหนึ่งนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับในส่วนของช่วงชายตรงนี้นะครับถ้าคุณดู V-Cross เนี่ย V-Cross รู้สึกว่ามันจะเล็กกว่านิดนึงนะครับเผื่อสำหรับการลุยการปีนป่ายนะครับแต่ว่าพอเป็นเจ้า Highlander เนี่ยก็จะมีความหนานะครับก็เป็นรถใช้งานทั่วๆไปนั่นเองนะเอาละครับจากด้านหน้ามาดูด้านข้างนะด้านข้างอย่างแรกที่ผมชอบมากเลยนะครับก็คือล้อ สิบแปด อันนี้นะครับล้อ สิบแปด นี้ผมว่าเป็นล้อจากโรงงานที่สวยที่สุดรุ่นหนึ่งเท่าที่ผมเคยเห็นเลยนะครับลายนี้ Isuzu เรียกว่า Turbine Spiral เนาะก็จะมีความเป็นหน้าเงานะครับแล้วก็เป็นสี Dark Grey นิดๆนะครับถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็ยางยังเป็น Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ สอง เหมือนเดิมนะครับอีกอย่างหนึ่งที่หายไปก็คือ Over Fender เนาะรุ่น V-Cross เมื่อกี้ที่เราพาไปชมเนี่ยมันก็จะมี Over Fender ขึ้นมานะครับแต่ว่ารุ่นเนี้ยไม่มีนะครับอ่านอกจากนี้นะครับ บันไดข้างมีมาให้ที่หายไปอีกอย่างก็คือ ราวหลังคาหายไปแล้วนะนะครับก็เรียกว่าเป็นออปชันที่ไม่ได้ใช้หรอกสำหรับการใช้งานในเมืองนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถประมาณว่าแบบ ลุยคนเมืองละกันนะก็คือแบบอาจจะแบบ ฝ่าน้ำท่วมอะไรอย่างนี้ได้นะครับสำหรับ Highlander นั่นเองนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับความหรูหรามันก็จะเห็นได้จากมือจับโครเมียมตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันก็แอบสวยงามอยู่นะครับสีนี้เป็นสีขาวมุกนะครับถ้าดูดีๆต้องบอกเลยว่าเป็นสียอดนิยมสีหนึ่งของ Highlander ครับภายในห้องโดยสารนะครับก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆ detail หลายๆอย่างเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับ V-Cross แต่ว่าอย่างหนึ่งที่คนเห็นได้นั่นก็คือภายในของ Highlander ทั้งหมดเป็นสีดำนะครับไม่ใช่ two-tone แบบ V-Cross ที่เราพาชมเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นสีดำหนังเป็น Coolmax เหมือนเดิมหนังเจาะรูเหมือนเดิมนะครับด้านนี้ยังเป็น เบาะนั่งปรับไฟฟ้าแปดทิศทางเหมือนเดิมนะครับ จอตรงหน้าคนขับยังเป็น ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วจอเก้านิ้วเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพอมันไม่เป็น V-Cross ปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ก็จะหายไปนะจริงก็เรียกว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเลยแหละนะครับสำหรับใครที่ไม่ใช่สายลุยเนาะสายใช้งานในเมืองขนของบ้าง โดยสารบ่อยๆ Highlander น่าสนใจทีเดียวครับ เอาละครับผมมาอยู่กับรุ่นยอดนิยมอีกคันนะครับนั่นก็คือ Isuzu D-Max Cab โฟร์ นั่นเองนะครับ Cab โฟร์ ตัวเตี้ยสำหรับสายแต่งรถทุกคนก็มาด้วยนะครับในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกก็คือคุณจะเห็นได้ว่ากระจังหน้านะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับ V-Cross หรือ Highlander แล้วเนี่ยนะครับกระจังหน้าเขาเนี่ยจะเล็กกว่านะครับคือจุดที่สังเกตได้ข้อหนึ่งก็คือนี่เลยครับในส่วนของกริลตรงนี้นะไม่เหมือนกันนะครับแม้ว่าสีของกระจังหน้าจะคล้ายๆกันแต่กริลตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับนอกจากนี้นะครับคุณจะสังเกตได้ในส่วนของชิ้นกันชนนะครับชิ้นกันชนตัวนี้เนี่ยจะดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับจะดูแบบมีความคมสันรายละเอียด detail เยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะชิ้นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างหนากว่าพี่ๆของเขานะครับรวมๆผมว่ามันเป็นกระบะตัวเตี้ยรุ่นหนึ่งเลยที่สวยงามมากๆเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่มองหาภาพลักษณ์ของความสปอร์ตนั่นเองนะจากด้านหน้านะครับเราลองไปดูด้านข้างนิดหนึ่งนะครับด้านข้างของเจ้า Cab โฟร์ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับเอาจริงๆผมรู้สึกว่า ล้อลายเดิมไหม ก็คิดเหมือนกันนะว่ามันน่าจะเป็นล้อลายเดิมนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆ พอมาดู ตัวใบของของล้อตรงนี้นะครับ ที่เป็นก้านเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเออมันดูมีคมมีสันมากขึ้นนะครับ ในส่วนของท้ายรถนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นไฟแบบ Triple Armor แอล อี ดี นะครับ ก็จะเหมือนกับพี่ๆของเขานะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เราไปดูภายในห้องโดยสารกันสักหน่อยดีกว่าครับ มาดูภายในห้องโดยสารนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าภายในห้องโดยสารของรุ่นนี้นะ Cab โฟร์ ก็จะเป็นภายในสีดำนะครับ จะคล้ายๆกับ Highlander นะครับ แต่ว่า มันก็มีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างเช่นกันนะ อันนึงที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือหน้าจอตรงนี้นะครับ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย เดิมทีรุ่นท็อปๆเนี่ยเขาจะเป็น เอ็ม ไอ ดี ที เอฟ ที เจ็ด นิ้ว รุ่นนี้ก็ลดลงนะครับ ก็จะเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีลูกเล่นอะไร เอาว่าง่าย ๆ เลยนะครับ ก็จะเป็นจอแบบนี้มีความเร็วมาให้ครับ มีระดับน้ำมัน มีความร้อนมาให้นะครับ ก็จะราวๆนี้นะครับ ในส่วนรุ่นนี้นะครับที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้เนาะ ซึ่งเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะมีการบอกตำแหน่งเกียร์มาด้วยนะครับ ก็ เอาตรงๆนะ แค่เพียงพอต่อการใช้งาน เท่านั้นเลย เท่านั้นเลย รุ่นประหยัดต้นทุน เพียงพอต่อการใช้งานของคุณนะครับ ในส่วนของจอกลางตรงนี้แตกต่าง เดิมทีเป็น เก้า นิ้ว V-Cross และ Highlander นะครับ รุ่นนี้เหลือ แปด นิ้วนะครับ แล้วก็จริงๆ มันเล็กลงพอสมควร แต่ข่าวดีสำหรับทุกคนคือ interface ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็บอกก่อนว่ามันก็จะมีบางอย่างหายไป คุณจำได้ไหมที่เราเล่นให้ดูเมื่อกี้ ตรงนี้เลื่อนได้ ตรงนี้เลื่อนได้นะครับ อันเนี้ยเลื่อนได้ แต่ด้านเนี้ยเลื่อนไม่ได้ เพราะว่าไม่มี ADAS อันนึงที่ผมแปลกใจก็คือมี Pitch and Roll มาให้เหมือนเดิมนะครับ การเชื่อมต่ออะไรมีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ ในส่วนของช่อง ยู เอส บี ซี ตอนนี้ก็บอกตรงๆว่า ยังเป็น ยู เอส บี ซี เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ มันมาอยู่ที่เครื่องเสียงเลยนะครับ ส่วนของระบบปรับอากาศเป็นระบบปรับอากาศปกตินะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แล้วก็หัวเกียร์เหมือนเดิมนะครับ เออดูดิอื่นๆมีไหม มี กระจกแต่งหน้ามาให้ฝั่งคนขับนะครับ ก็ดีไหมไม่รู้ เพราะว่าคนขับกระบะก็คงไม่ใช่ผู้หญิงซะเยอะนะ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนของเบาะนั่งครับที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะ ผมก็ต้องบอกเลยว่าในรุ่น Cab โฟร์ เนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรสำหรับตัวเริ่มต้นตัวเตี้ยอะไรแบบนี้ก็จะไม่ใช่เบาะหนังกันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของการโดยสารตอนหลังนั้นก็เป็นเบาะผ้านะครับ ไม่มีช่องแอร์หลังนะครับ แต่มีช่อง ยู เอส บี ซี ให้ หนึ่ง ช่องนะ ก็เอาเป็นว่ารุ่นนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นรถองค์กรนะสำหรับใช้งานทั่วๆไป เป็นยังไงบ้างครับกับ New Isuzu D-Max ใหม่ทุกรุ่นที่เราพาชมในวันนี้ครับก็ต้องบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ให้ลุคที่สปอร์ตบึกบึนดุดันมากขึ้นนั่นเองครับตัวรถรุ่น V-Cross ก็เรียกว่าแกร่งมากขึ้นตัว Highlander นะครับที่มีความหรูหราดูแกร่งเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับที่เปลี่ยนไปทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของ cosmetic นะครับหรือการตกแต่งแต่งหน้าทาปากนะครับออปชั่นเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับส่วนการขับจะเปลี่ยนแปลงไหมเราต้องบอกเลยว่าเรายังไม่ทราบนะครับเพราะตอนนี้ที่เราเห็นนะครับเครื่องยนต์ทั้ง หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ก็เหมือนเดิมนะครับอาจจะมีการจูนเกียร์ปรับช่วงล่างไหมอันนั้นก็ต้องไปรอลุ้นกันครับแต่เราจะมีโอกาสขับไหม รอพบกันเร็วๆนี้ครับกับ New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสี่ ครับ
Your redemption, just kill my discretion. Your mind is a weapon. eleven eleven, it's time for progression.